สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer ครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรจะทำในเกม Car Parking ครับผมก็เลยได้เข้ามาแบบว่า มาเดินเล่นชมวิวสวยๆในเกม Car Parking นะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบว่าตอนกลางวันก็แดดร้อนมากๆเลยครับโอ้ย Ford Mustang คันนี้อะไรวะเนี่ย แต่งโคตรสวยเลยอย่างกับรถ drift ดูดิโคตรเท่โคตรหล่อ อันนั้นคือรถพยาบาลใช่ไหมมี R34 ด้วยเอ้ย AE86 ก็มาซูเปอร์ก็มาแม่มาเป็น JDM เลยนะครับโอ้โหแต่มาแต่งไม่ใช่ JDM นะมาแต่งเป็นอเมริกัน ก็สำหรับวันนี้ถามว่าจะมาทำอะไรครับก่อนนี้ผมก็จะมาตามหาซากรถเก่านะครับผม เพราะว่าผมได้ยินข่าวมาว่าแถวแถวร้านเรียวเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะมีซากรถเก่าอยู่นะครับผมได้ยินข่าวมาบอกว่ามันมีคนเอามาจอดทิ้งไว้นะครับผมก็เลยจะมาตามหาครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะขอเดินดูแถวๆนี้ก่อน มันจะอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมคิดว่านะตรงนี้เป็นต้นไม้แห้งเก่าๆ เอ้ยเอาเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวมันเดินลงไปแล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเอา อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้ช่วยครับทุกคนคิดว่าซากรถเก่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ยผมมองหาตรงนี้ไม่มีเลย เฮ้ยหรือว่าตรงนั้นเฮ้ยตรงนี้มีรถจอดอยู่ครับทุกคนเฮ้ยทำไมสภาพเป็นแบบนี้โอ้โห รถเก่าจริงปะเนี่ยรถเก่าหรือรถพัง เฮ้ย gt86 ว่ะ อุ้ยโอ้โหสภาพเละมากครับสงสัยจะไปชนมาเละเทะนะครับผมคิดว่าสนิมนี่ขึ้นแบบว่าเกือบจะเต็มรถแล้วตอนนี้ ใครบังอาจเอา gt86 รถโคตรในตำนานมาจอดทิ้งไว้แบบนี้เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละ สงสัยเราต้องลองเอาไปออกไปขับดูสักหน่อยแล้วสตาร์ทเครื่องได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองสตาร์ทเครื่องก่อนนะ ดูขับได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เราลองสตาร์ทเครื่องสิ อ๋อ เอาว่ะโอ้โหรอบโคตรอืด <laughs> แล้วใครมันเอามาทิ้งไว้ที่แบบอย่างเงี้ยโอ้โหมันเอาเข้ามาได้ยังไงก่อนประเด็น หรือว่าเขามาจอดไว้ตั้งนานแล้วเขาเอา barrier มากั้นไว้เฉยๆอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เฮ้ยแต่รถนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยพอได้อยู่พอได้อยู่เครื่องไม่ดับเครื่องไม่น็อก ถอยได้ไหม พยายามอย่าชนนะอย่าชนอย่าชน เฮ้ยการถอยรถของผมนี่มันสุดยอดอยู่แล้ว โอเคเบาเบาเบา หักซ้ายหักซ้ายเอ้ยชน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  ไม่ได้ไม่ได้เดินหน้าเดินหน้าหน่อยโอเค หักซ้ายครับ อ้อเป็นไง ไม่มีการชนเกิดขึ้น เอาวะสุดยอด โอเค เราจะแต่งอะไรดีวันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ผมต้องเอาทำการแบบว่าเอารถคันนี้มาลอง test ก่อนว่า รถเก่าๆแบบเนี้ยมันยังซิ่งได้หรือเปล่า แล้วผมหาท้าคนแข่งดีกว่ามีใครจะแข่งกับผมไหม ดูจากสภาพรถแล้วไม่น่าไปท้าเขาแข่งเลย <laughs> R34 ไม่รับคำท้าว่ะผมท้าเป็นคันสีดำด้านหลังนะ มานี่โอ้โห gt86 ปะทะ <laughs> แรงม้าเท่าไหร่วะเนี่ย แรงม้าผมยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่ ผมคิดว่าเขาต้องมองว่ารถผมเป็นรถสเต็ปรถปักชัวร์แน่เลยว่ะทุกคนมาครับ ซากรถ โอ้โห <laughs> มันสู้ไม่ได้ มันสู้ไม่ได้โอ้โหเขาเข้าเส้นไปเป็นที่เรียบร้อยเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไม่เป็นไรครับ เราแค่มาลองรถเฉยๆกี่วิเรามาดูกัน15 วิ <laughs> เอาอีกหรือเปล่าน้องเอาอีกหรือเปล่าอ๋อเอาอีกเว้ยผมว่าอีกรอบนึงอีกรอบนึง ผมไม่ยอมไงผมไม่ยอมเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องขึ้นอีกนิดนึงก่อน ประมาณนี้ บอกเลยว่ารถผมก็เจ๋งเหมือนกันเดี๋ยวผมอันนี้ผมขับเป็นปรับอะไรขับ4อยู่ แม่ gt86 เราอืดซะเหลือเกินโอ้โหแบบนี้มันจะสู้ใครได้วะเนี่ย โอ้โห130 <laughs> ความเร็วขึ้นไปที่130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ไหวครับไม่ไหวโอ้คู่แข่งเราไม่อยากจะแข่งด้วยเลยครับเห็นรถเราอืดเกินครับสภาพก่อนแต่งและหลังแต่งเนี่ยบอกเลยว่าแม่อย่างกับคนละคันนี่คือสภาพก่อนแต่ง ทุกคนจำไว้เลยนะครับแต่ผมจะเก็บภาพไว้ก่อนดีกว่าวะ อ๋อตอนนี้รถคันนี้แรงม้าอยู่ที่220แรงม้านะครับผมโอเค เดี๋ยวเราค่อยมายัดเครื่องอีกทีนึงเดี๋ยวเราขอไปทำความสะอาดในส่วนของสนิมออกจากรถก่อนครับโอ้ยสนิมเลอะเต็มรถเลยไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราจะแต่งเป็นแนวไหนดีทุกคน ผมคิดว่าเราแต่งเป็นแนวคีนๆเอ้ยเดี๋ยวนะ gt86 เนี่ยมันเป็นรถของพี่อั๋น yamatum ใช่ไหมเพราะว่าพี่อั๋น yamatum นี่มี gt86 วันนี้เราจะมาแต่งเป็นรถพี่อั๋นดีกว่าครับแต่เราจะทำตัวรถเป็นสีเขียวเพราะว่าเห็นพี่อั๋นเนี่ยเขาชอบสีเขียว คอนเซปต์ของเราในวันนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทำการแปลงรถคันนี้เป็นรถพี่อั๋น yamatum นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพที่ออกมาหน้าตาจะหล่อขนาดไหนทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากการใส่สเกิร์ตหน้าเอ้ยเดี๋ยวนะ สเกิร์ตหน้ามันใช้ทองซื้อว่ะทุกคน แต่อย่างอื่นไม่ได้ใช้ทองนะครับอย่างอื่นใช้ตังค์ในเกมซื้ออะไรวะเนี่ย ตอนนี้สภาพเริ่มหล่อขึ้นมาแล้วครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสีรถเป็นสีขาวไว้ก่อน โอเคจากนั้นผมก็จะไปทำการเปลี่ยนล้อครับทุกคน ล้อนี่ผมมีล้อในใจของผมอยู่แล้วนะครับ เป็นล้อที่ผมชอบมากในเกมนี้ นี่เลยครับล้อตัวนี้เลยคือผมชอบล้อตัวนี้มากเว้ยเป็นล้อที่สวยมากนะ แล้วผมก็จะปรับให้ขนาดล้อมันใหญ่ที่สุดนี่เอาวะเริ่มรอแล้วครับทุกคน แม้จากสภาพรถสนิมสนิมเมื่อกี้ตอนนี้เริ่มกลับมารอแล้ว แล้วผมก็จะทำการไปยืดในส่วนของล้อให้มันยืดออกอีกครับเพราะว่าตอนนี้ล้อมันสั้นเกิน ปึ๊บโอ้โหย เอ้ย ดูดุดันขึ้นมาทันทีโอ้ยอย่างกับรถดิฟสปอยนี่เล่เล่นี่เอาผมจะขอเอาเป็นเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ยอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยนะแต่ผมเคยแบบว่าเคยแต่งแบบนี้ไปแล้ว ผมรู้สึกว่าแบบ อันนี้มันเท่ดีอ่ะทุกคนมันดูเดิมๆดีอ่ะแต่มันก็ไม่เดิมนะโอเคผมขอเอาเป็นอันนี้แต่ปรับเป็นสีดำแล้วกันนะครับ แล้วก็จากนั้นครับผมเราทำการเปลี่ยนสีรถครับ เป็นสีเขียวเพราะว่าพี่อันเป็นคนชอบสีเขียว นี่ ผมบอกเลยว่าเขียวแสบดากแน่นอน <laughs> โอ้โห รถพี่อันโอเคครับยังไม่เสร็จนะครับวันนี้เราจะแต่งแบบเป็นแนว clean ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอปรับในส่วนของสีล้อก่อนแล้วกันสีล้อมันไม่ใช่แบบนี้ที่เรา วาดไว้นะครับ หลังจากนั้นครับผมก็จะใส่สติกเกอร์ครับ คำว่า yamatum ที่ด้านข้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอใส่สติกเกอร์สักครู่หนึ่งนี่ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ใส่สติกเกอร์คำว่า yamatum o เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเป็นไงครับทุกคนตามนั้นเลย และที่เด่นๆเลยนะครับผมโลโก้ช่องพี่อันครับเป็นรูปแอปเปิลสีเขียวใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเราจะทำใส่ตรงไหนดีอ่ะ ไม่รู้ ใส่ฝากระโปรงดีไหม ฝากระโปรงต้อง ฝากระโปรงถ้าทำเป็นฝากระโปรงดำคาร์บอนเคปล่าได้หรือเปล่า ผมลองใส่ฝากระโปรงดำสิ ฝากระโปรงดำทำได้ครับทำได้ แต่ผมรู้สึกว่าการวาง layer มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย รอ งั้นเอาเป็นฝากระโปรงดำ ตามนั้นเลย แล้วเราจะทำโลโก้ Apple ใส่เอาเป็นข้างประตูนี่แหละเอาข้างบนตัวภาษาอังกฤษนี่แหละโอเคเดี๋ยวผมขอทำสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ คนครับตอนนี้ผมก็แต่งรถพี่อั๋น yamatum เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับทุกคนไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมายครับใส่โลโก้ รูปแอปเปิลโอ้โหมันไม่เหมือนแอปเปิลเลยมันเหมือนส้มซะมากกว่าครับ <laughs> แต่ตัวภาษาอังกฤษที่เขียนว่า yamatum ใน ตรงแอปเปิลตรงเนี้ยคือ มันตัวเล็กมากครับผมเวลาที่ผมใส่ไปแล้วเวลาเรามามองแบบนี้คือมันมองยากมาก คืออันนี้ก็เอาเป็นว่าผ่านๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแต่งยากจริงครับ แล้วก็จะมีโลโก้ YouTube ตรงด้านข้างแบบนี้ด้วย มีทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบว่า เอาไปเล่นในโหมดออนไลน์จะมีคนมาทักหรือเปล่าทุกคนแต่ผมขอติตัวเองหน่อยละกันสำหรับการแต่งครั้งนี้ครับ จะบอกว่าติตัวเองไม่ได้สิ ฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้ครับทุกคนคือมันไม่เนียนครับเนี่ยตรงขอบตรงข้างหน้าเนี่ยมันไม่เนียน เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นรถคันใหม่ๆเนี่ย เวลาที่เราวางฝากระโปรงดำเนี่ยคือมันจะตัดขอบให้เลยใช่ไหมแต่นี่คือมันไม่ตัดขอบให้ผมเว้ยมันก็เลยได้ไม่เนียนครับ โอเคครับต่อไปเราก็จะทำการเอารถพี่อันไปอัปเกรดเครื่องยนต์ครับ อ๋อเอาเครื่องยนต์นี่ผมเคยอัปเกรดไว้แล้วนี่ว่า ใช่หรือเปล่าอ๋อมันต้องกดใส่ใหม่ ตอนนี้ได้600ม้าครับใส่เป็นยางทัวริงใส่ท่อ chip tuning ครับ เบรกครับ fast gearbox ครับ อินเตอร์คูลเลอร์ ตอนนี้ได้แรงม้ามา757แรงม้า สำหรับเซตจูนเดี๋ยวผมขอดูเซตจูนหน่อย เซตจูนก็เดิมๆเลยแต่ขอปรับในส่วนของ Final Drive ลงมา เอาสัก 4.0 พอดีอ่ะ ทุกคนครับเดี๋ยวเราลองไปวิ่งในโหมดออนไลน์ดูว่าจะแรงหรือเปล่าสำหรับรถพี่อั๋นyamatumครับ โอเคครับทุกคนมาแล้วครับแม่ทุกคนครับทุกคนคิดว่าจะมีคนทักผมหรือเปล่าเฮ้ยพี่อั๋นสวัสดีครับจะมีคนทักแบบนี้จริงๆผมไม่ใช่พี่อั๋นนะครับ <laughs> ผมคือ CoNela เลยครับ แต่รถคือถ้าเป็นรถ gt86 นี่หลายๆคนจะทักเลยว่าพี่อั๋นแน่นอนเป็นรถพี่อั๋นนะครับ เฮ้ยรถ 414 แล้วผมหาท้าคนแข่งสักหน่อยละกันนะครับ จะหาแข่งกับใครก็แข่งไม่ได้ผมรู้แล้ว ในเมื่อเราไม่มีคนแข่งด้วยใช่ไหมเอ้ยแลมโบแลมโบแลมโบท้าแลมโบแข่งเอาไอ้คันเมื่อกี้นี่หว่าเอ้า นี่อย่างวะ โอเคมา โอ้ย ดูเหมือนรถเขาเนี่ยจะจัดเอาเรื่องเลยนะทุกคน 414 นี่หว่า โอ้โหจะสู้ได้ไหมเนี่ย มาลองดู โอ้โหเสียงมาก่อนเลยโอ้มันเกินไป เกินไปเพื่อน ไม่มันเกินไปจริงๆอ่ะดูรถผมวิ่งได้เท่าไหร่ 9.42 โอ้โห5วิครับไม่เอาครับไม่เล่นครับปฏิเสธไปเลยครับ ไม่ชอบจริงๆเลยดูเสียงมันมีแต่เสียงอ่ะรถมันน่ะ ผมรู้แล้วทุกคนว่าผมจะทำอะไรดี วันนี้เราจะมาเหินครับ จัดไปครับยาฮู ลงสวยๆจวบโอ้โห ไม่สวยไม่หล่อแล้วสภาพก็ตอนนี้พังแล้ว เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยผมว่าเหินก็สนุกดีเหมือนกัน คือ ตัวเนี้ยคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กในเกมหรือว่าอะไรยังไงครับหินมันสามารถเหินได้ครับ เหินดีนะครับเหินดีๆนะครับเหินหินดีๆ เราจะมาเหินหิน เหินดีนะครับเหินดีมา เหินดีเหินดีเฮ้ยน้ำมันหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้โห สภาพเละเฮ้ยถ้าเรามาจอดโชว์อ่ะจะมีคนมาทักรถพี่อั๋นหรือเปล่า ลองจอดไว้ตรงนี้ก่อนสิเอารถผมหายไปไหน นี่ดีเอ้ยนั่นล็อกไม่ทันเอ้ยมันมีคนมาขึ้นนี่มา นี่รถพี่อั๋นจะมาตั้มมาแล้วนะครับโอ้ยมีคนมาชมด้วยทุกคน เอ้ยเขาคิดว่านี่คงเป็นรถพี่อั๋นเลยของแท้แน่นอนเลย <laughs> ใช่เลยแต่จริงๆรถในชีวิตจริงของพี่อั๋นเนี่ยมันจะเป็นรถสีขาวเลยครับแต่คือผมรู้ไงว่าพี่อั๋นชอบสีเขียวผมก็เลยแต่งแบบว่าสีเขียวมา นะฮะมันก็เข้าท่าดีนะครับผมฝากระโปรงดำด้วยเป็นไงดูด้านข้างรู้เลยว่าโอ้รถพี่อั๋นแน่นอนโลโก้มาซะเด่นเลยนะฮะ <laughs> yamatum นะครับ มีโลโก้ YouTube ด้วย ว่าแต่เขามามุงอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยทุกคน แล้วใครมันจะซื้อวะเนี่ยขาย 1,500,000 บาทยังไม่มีคนซื้ออีก นะฮะแต่ก็มามุงอะไรกันก็ไม่รู้โอ้คนนี้ชื่อไม่น่าอ่านเลยซักหน่อยซักหน่อยผมต้องรู้ต้องลอง burn ยางดูก่อนมัน burn ยางได้หรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยวนะ burn ยางไม่ออกเลย โอ้ย ผมรู้แล้วต้อง burn แบบนี้ burn ได้อยู่แม่ตกใจนึกว่าจะ burn ไม่ได้ปะโถเอ้ย เดี๋ยวผมขอ burn หน่อยครับ ถ้าไม่ burn เนี่ยมันจะออกตัวไม่ดีนะเกมนี้เนี่ยต้อง burn ยางก่อนที่เราจะออกตัวมา gt86 ปะทะ GTR รถผม700ม้าเองนะมันจะสู้ได้ยังไง ไม่รู้อะต้องมาวัดกันอะโอ้โหแซงผมไปแล้วครับรอบปลายครับผมหายรอบปลายว่ะ เท่าไหร่มาดูเวลากัน 9.45 ครับ ผมต้องหารถที่แรงม้าเท่าๆกันกับผมมาลองวิ่งดูอะผมคิดว่าผมอาจจะสู้ได้อยู่นะครับ โอเคเอาใหม่แล้วขอเหินดีๆก่อนเหินดี ลงสวยๆ โอ้ย อุ้ย เมื่อกี้ลงสวยเลยนะแต่มีชนนิดนึง เฮ้ยรถไหลวะนะรถไหลวะนะ วัยรุ่นดูไบอ่ะวัยรุ่นดูไบอ่ะมาแข่งกับผมหน่อยมาวัยรุ่นดูไบโอ้โหแรงมาเยอะว่ะ จะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยวัยรุ่นดูไบรับคำท้าหน่อย มันต้องแบบนี้มา ไม่ต้องบงเบิร์นยางครับเสียเวลามาเข้ามาเลย โอ้พี่แกโอ้โหเหมือนรถพี่แกแบบว่าจะ ออกแนวแบบว่าออฟโรดหน่อยครับ มา ไปแล้วจ้าแต่อย่าไปดูถูกรถพี่แกนะอาจจะกินเรารอบปลายก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ตอนนี้ผมนำห่างมาเลยครับเรียบร้อยครับมาดูเวลาครับ 9.33 ครับโอ้โหเวลาเราดีขึ้น ดีขึ้น ไอหรือเปล่า รถเขาไม่ใช่รถแข่งไงจะไปทางรถเขาแข่งแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่ผมว่าท้าหัวลากดีกว่า ท้าหัวลากแล้วก็เหินดี ขอลงสวยๆโอ้โห เกือบสวย แต่ก็ได้อยู่รถไม่คว่ำครับ ทุกคนเดี๋ยวเราลองเอารถพี่อั๋นเนี่ยมาทำการ อันนี้สักหน่อยลองดันโลสักหน่อยครับว่า ดันโลได้จะวิ่งได้ความเร็วสูงสุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยผมเจอ 350Z ว่ะ ผมขอท้าเขาแข่งสักหน่อย อ่ะรับคำท้าผมหน่อยเซ มาใครก็ได้อ่ะใครก็ได้ใครสดในนี้ใครสดมาจัดได้หมดเลย มา ใครสดมาจัดมาเฮ้ย414ด้วยว่ะเสียงค้างแบบนี้ผมว่าใช่เลย414ชัวร์เลย ดู เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงรอบไปโดนกินอีกแล้ว นะครับ <laughs> โดนกินอีกแล้วนะครับ6วิครับคือผมเล่นด่านไหนนี่ถ้าไม่มีรถบัคสเต็ปนี่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เกม car parking ครับ ต้องมีทุกด่านครับ คือ ถามว่าชอบไหมผมไม่ค่อยชอบอะทุกคน สู้ใครไม่ได้สู้ใครไม่ได้ พูดตรงๆเลย มาเอ้ยมีคนจอดรอเราด้วย โอเคไม่ได้รอเราอะเขารอให้คนมา พี่อันมาแล้วเด้อพี่อันอยากจะแบบมาดันโล ตอนนี้ก็รอแบบว่ารออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมีคนนับละมีคนนับละ3เอ้ย3ละ3ละ2ละ1นี่คือออกตัวเลยใช่ไหม1นี่คือออกตัวเลย เอาไปครับผมยาวๆครับวัยรุ่นดันโล โอ้โหแรงๆทั้งนั้นเลยEK9 โอ้โห ตามใครไม่ทันเลย <laughs> ความเร็วอยู่ที่200 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองเนี่ยความเร็วเขานี่น่าจะขึ้นไปประมาณ600-700แล้วมั้งเนี่ยผมคิดว่านะ สูตรดีฟต้องมาครับเราไม่เปิดสูตรดีฟไม่ได้ ยาวไปครับเหยียบยาวไปครับ โอ้โห ไล่กินแต่ฝุ่นเหมือนที่เขาเม้นในเกมนี่แหละ มันดันโลได้กินแต่ฝุ่นคนอื่นครับ ไม่เห็นแบบใครสักคนหนึ่งเฮ้ยเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ รอบปลายเรามาครับทุกคน ตอนเนี้ย เฮ้ยเจอคันนึงอ๋อเขาขี่ไปทางนี้นึกว่าผมแซงปะโถเอ้ย ก็ได้อยู่นะพอได้อยู่นะ470ครับความแรงครับ พอไปถึงแบบสุดปลายทางนี้น่าจะแบบรถเขาน่าจะไปแบบครบหมดทุกคันแล้วมั้งดูจากทรงแล้วเราน่าจะเป็นคันสุดท้ายในแมปนี้478ครับ โอ้แรงเกิน อุ้ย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  โอ้ ตรงนี้เขามีแบบปาร์ตี้เนี่ยครับผมนี่เป็นไงมีการตรงการเต้นด้วยเป็นไงโอ้โหมันมาปาร์ตี้อะไรกันวะเนี่ย เพลงก็ไม่มีมันเต้นอะไรกัน โอ้โหนี่มันสมลมรถซิ่งนี่มาดูดิเนี่ย F15 คาร์บอนเคปล่ามาเริ่มเทิมเลย โอ้โหแม็กลาเรนทั้งตัวเก่าทั้งตัวใหม่ครับ โอ้แต่วัยรุ่นดูไบชัดๆเลยเกมนี้ แต่รถแบบแพงๆหรูๆทั้งนั้น เกินปุยมุ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันมีคนขโมยรถเราละ มันมีคนขโมยรถพี่อัน yamatum นะครับ อะไรเนี่ย รถกังค่ะราคา100,000 บาทรถใครวะเนี่ย เดี๋ยวดูสภาพหน่อย สภาพนี้แบบ น่าจะเอาไอ้สติกเกอร์ออกนะผมคิดว่านะสติกเกอร์นี่ทำให้รถมันเละเทะมากกว่าเดิม แต่ผมว่าผมหาท้าคนแข่งดีกว่ารู้สึกว่าคนพร้อมแข่งน่าจะมีเยอะพอสมควร ท้าแมคลาเรนอ่ะแมคลาเรนไปละเอาเป็นคันนี้ละกันเอา จะได้แข่งไหมวันเนี้ยมาหาท้าคนแข่งมันไม่มีคนมายอมแข่งด้วย สงสัยเขามองว่าเอ้ยรถอันนี้ไม่แรงไม่ต้องไปแข่งกับมันหรอกนะครับ ก็ลองดูได้ก็ลองดูได้แรงไม่แรงเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง ต้องขอให้ได้ลองก่อน ขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนครับ โอเคมา R34 ปะทะ gt86 ครับ แต่แรงม้าผมน้อยกว่านะแรงม้าผม700ครับ แรงม้าเขา925ครับ ออกตัวมารอบปลายผม เอ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยครับ เขายังไม่มาเลย <laughs> ยังไม่มาเลยซ้ำดูเหมือนเขาจะออกไปแล้วหรือเปล่า แต่ผมได้ตังค์แล้วนะผมได้รับตังค์ 5,000 แล้ว โอ้โหรถไข่วันนี้เพิ่งมา ตอนกลับครับอย่าลืมครับเหินดีครับ เหินดีลงสวยๆลูกพ่อโอ้โหสำหรับไม่น่าสวยแล้วตอนนี้เละตุ้มเป๊ะ มันเหินทางนี้ได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขอลองเหินกลับสิ ถ้าเหินตรงนี้มันจะขึ้นรางรถไฟไหมเนี่ย ชูวบเอ้าไม่ขึ้น มันน่าจะเหินได้แต่ฝั่งนี้ปะมันน่าจะเหินได้แค่ฝั่งนี้นะคิดว่านะ สวยๆจุ๊บโอ้โหลงไม่สวย สภาพรถโอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับ รถ gt86 พี่อั๋น yamatum เลยครับหวังว่าทุกผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันใหม่นะครับทุกคน